คุณลุงครับ ผมมาคุยเรื่องสัญญาแต่งงานครับ วันวานล่ะครับ
อันนี้คงไม่ชอบคุณลุงแปลกๆหรอกนะ
วันวานคงเกลียดฉันมากเลย
คุณลุงฮาล่ะครับถ้าอยากแต่งงานกับมามีของผมต้องข้ามผมไปก่อนครับ
หนูชื่ออะไรล่ะครับ
หน้าบ่า
งั้นนาวาไปเที่ยวกับคุณลุงสักหนึ่งวันนะครับเพื่อเป็นการทดสอบแทนแม่ของหนู เอาไหม นาวา ทำไมตัวเย็นขนาดนี้แล้วลูก มาหาผมภายในหนึ่งชั่วโมง คุณเป็นหมอที่เก่งที่สุดของผม รักษาให้หายสิครับ
คือว่า สถานการณ์ของลูกคุณตอนนี้ครับทำได้ก็แค่ใช้ยาควบคุมอาการเท่านั้นแต่ว่ายาเนี่ยมันมีผลข้างเคียงนะครับ
คุณพูดให้มันชัดๆสิ
คือว่าในตอนนี้ กระดูกของเขาอะครับไม่สามารถเจริญเติบโตได้แล้วครับ
นาวา ลูกชายฉันล่ะ
วันวาน นาวาเขา
นาวา
ผมไม่รู้ว่า
นี่คุณจะฆ่าลูกฉันหรือยังไง?